อยากเริ่มลงทุนแต่ไม่รู้จะไปทางไหนดี วันนี้เรามาไขข้อข้องใจ เกี่ยวกับสองเครื่องมือการลงทุนสุดฮิตที่นักลงทุนต้องรู้จัก นั่นก็คือ อี ที เอฟ และกองทุนรวม หลายคนอาจจะยังสับสนว่าสองตัวนี้มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง แล้วแบบไหนกันแน่ที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของคุณ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดถึงหัวข้อที่นักลงทุนมือใหม่และมือเก่า ต่างก็ต้องทำความเข้าใจ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างกองทุนรวมและ อี ที เอฟ ซึ่งเหมือนเพื่อนคู่คิดในการลงทุนของเรา ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่าง เรามาดูในส่วนที่ทั้งสองเครื่องมือมีเหมือนกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุน นั่นก็คือการกระจายความเสี่ยง ข้อแรกก็คือการกระจายความเสี่ยงครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ หรือกองทุนรวม ทั้งคู่ก็ทำหน้าที่รวบรวมเงินจากนักลงทุนหลายๆท่าน แล้วนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหุ้น หลายสิบหลายร้อยตัว หรือตราสารหนี้หลายประเภท ทำให้เงินลงทุนของเราไม่กระจุกในสินทรัพย์เพียงอย่างเดียว ช่วยลดความผันผวนและโอกาสขาดทุนได้ครับ อยากให้ลองนึกภาพ แทนที่จะลงเงินในหุ้นตัวเดียว ถ้าเราลงทุนผ่านกองทุน เราจะได้เป็นเจ้าของหุ้นหลายตัวในคราวเดียว การบริหารจัดการโดยผู้เชี่ยวชาญ ข้อต่อมาคือ การมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพดูแลทั้ง อี ที เอฟ และกองทุนรวม มีทีมผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ คอยวิเคราะห์ คัดเลือก และตัดสินใจลงทุนแทนเรา ทำให้เราไม่ต้องปวดหัวกับการติดตามข่าวสาร หรือวิเคราะห์ข้อมูลเอง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา มีทางเลือกหลากหลาย และสุดท้ายคือมีทางเลือกในการลงทุนที่หลากหลายครับ ไม่ว่าคุณจะสนใจลงทุนในหุ้น กลุ่มเทคโนโลยี หุ้นในตลาดเกิดใหม่ ตราสารหนี้ภาครัฐ หรือแม้กระทั่งทองคำ ก็มีทั้ง อี ที เอฟ และกองทุนรวมครับ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง อี ที เอฟ และกองทุนรวม ซึ่งมีหลายประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจ การซื้อขายและราคา ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือการซื้อขายและราคาครับ กองทุนรวมจะสามารถซื้อขายได้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ โดยราคาที่ซื้อขายจะถูกคำนวณจากมูลค่าสินทรัพย์สุทธิณสิ้นวันทำการ นั่นหมายความว่าเราจะไม่รู้ราคาที่แน่นอนจนกว่าจะถึงสิ้นวันครับ ในทางกลับกัน อี ที เอฟ สามารถซื้อขายได้ตลอดเวลาทำการของตลาดหลักทรัพย์ เหมือนกับการซื้อขายหุ้นทั่วไป ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตามกลไกตลาดทำให้นักลงทุนสามารถซื้อขายได้ตามจังหวะที่ต้องการ การบริหารจัดการ อีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญคือรูปแบบการบริหารจัดการ กองทุนรวมส่วนใหญ่มักจะเป็นการบริหารจัดการแบบเชิงรุก ซึ่งผู้จัดการกองทุนจะพยายามคัดเลือกหลักทรัพย์ที่มีศักยภาพเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ชนะดัชนี ส่วน อี ที เอฟ ส่วนใหญ่จะเป็นการบริหารจัดการแบบเชิงรับ โดยมีเป้าหมายหลักคือสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนี เช่น อี ที เอฟ ที่อ้างอิงกับดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ก็จะลงทุนในหุ้น ห้าสิบ ตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์ตามสัดส่วนในดัชนี ค่าธรรมเนียม ในเรื่องของค่าธรรมเนียม ก็มีความแตกต่างกัน กองทุนรวมโดยทั่วไปแล้วจะมีค่าธรรมเนียมจัดการที่สูงกว่า อี ที เอฟ เนื่องจากมีการบริหารจัดการเชิงรุกที่ต้องใช้ทรัพยากรในการวิเคราะห์มากกว่า อี ที เอฟ มักจะมีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำกว่ากองทุนรวม แต่ในการซื้อขาย อี ที เอฟ จะมีค่าคอมมิชชั่นเหมือนกับการซื้อขายหุ้น ซึ่งนักลงทุนต้องนำมาพิจารณาด้วย ความคล่องตัว ในแง่ของความคล่องตัว อี ที เอฟ จะมีความได้เปรียบ เนื่องจากสามารถซื้อขายได้ตลอดเวลา ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนได้รวดเร็ว กองทุนรวมจะมีความคล่องตัวน้อยกว่า เนื่องจากการซื้อขายได้แค่วันละครั้ง เมื่อเราเข้าใจความเหมือนและความแตกต่างกันแล้ว คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วแบบไหนกันล่ะ ที่เหมาะกับตัวเรา กองทุนรวมเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนมากนัก และต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลจัดการให้ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาติดตามตลาดอย่างใกล้ชิด คนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในวงกว้างและเข้าถึงสินทรัพย์ที่หลากหลาย คนที่ต้องการเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนไม่มาก คนที่เชื่อมั่นในความสามารถของผู้จัดการกองทุน และจะส่งผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาด อี ที เอฟ เหมาะกับนักลงทุนที่มีความรู้ความเข้าใจในตลาดหุ้นอยู่บ้าง และต้องการตัดสินใจซื้อขายด้วยตนเอง คนที่ต้องการความคล่องตัวสูงในการปรับพอร์ตการลงทุน คนที่ต้องการค่าธรรมเนียมที่ต่ำโดยเฉพาะการลงทุนในระยะยาว คนที่ต้องการผลตอบแทนที่อ้างอิงกับดัชนี คนที่ต้องการเข้าถึงสินทรัพย์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วผ่านตลาดหลักทรัพย์ สรุปไม่มีเครื่องมือการลงทุนใดที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน การเลือกระหว่าง อี ที เอฟ และกองทุนรวม นั่นขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุน สไตล์การลงทุน ระดับความรู้ ความเข้าใจ และความสะดวกในการซื้อขายของเราครับ ลองพิจารณาดูว่า คุณเป็นนักลงทุนประเภทไหน และเครื่องมือไหนที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้มากที่สุด หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุข แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ